อันนี้วิดีโอใช่ไหมคะ สู้
จากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอทุ่งนะคะ น้องชาวที่ในรอบ5 ปี นะคะความเข้มแข็งความอดทนแล้วก็เป็นธรรมดานะคะถ้าท่านได้ติดตามข่าวณเวลานี้นะคะจาก หรือทางโทรทัศน์ทุกช่องนะคะท่านก็จะเห็นว่าเราก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ชาวพื้นที่ที่กำลังลุ้นกันอยู่ในขณะนี้ ขอให้น้ำนั้นผ่านไปด้วยดีอย่าได้ มากกว่านี้อีก ตอนนี้นะคะชาวอำเภอก็คือพี่น้องร่วมชาติของเราเราคนไทยด้วยกันนะคะณวันนี้นะคะถ้าไทยไม่ช่วยไทย แล้วใครจะมาช่วยเราถ้าวันนี้ไม่มีเขาเหล่านั้นวันหน้าก็ไม่มีเราและวันหน้าก็ไม่มีประเทศไทยนะคะดิฉันก็ขออาศัยเสียงนี้นะคะเราและวันหน้าก็ไม่มีประเทศไทยนะคะดิฉันก็ขออาศัยเสียงนี้นะคะ ขอความเมตตาจากพี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อของเรานะคะได้ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
อำเภอทบอยใส่สีเชียงไทยเขาก็ต้องเป้าไปตัวเนาะ
คนละ 5 บาท 10 บาท เพื่อนำไปเป็นกำลังใจให้กับเขาเหล่านั้นนะคะ พี่น้องของเราส่งบางท่านยังหาครอบครัวไม่เจอ
เขาเพิ่งไปบริจาควัน
อาว่าไม่มีใครเลย เป็นคนไทยด้วยกันวันนี้นะคะน้อยนะคะ นำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบกับภัยน้ำท่วมในขณะนี้ ระดับน้ำไม่ได้ลดลงเลย รับบริจาค ส่งเข้า